อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถยกถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย
คันนี้เข้ามารถมีอาการผิดปกตินะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ แต่เวลาเร่งนะครับ เดี๋ยวเราเร่งให้ดู อันนี้เร่งนะครับ เวลาเร่ง บางจังหวะจะมีอาการจะดับ มาดู รอบเดินเบาปกตินะครับ เดี๋ยวรออุณหภูมิอากาศ อุณหภูมิพวกน้ำขึ้นก่อน ไฟปกตินะครับ 14 กว่า อุณหภูมิเครื่องยนต์อยู่ประมาณ 80 กว่านะครับ ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ปกตินะครับ รถมีเวลาเร่งนะครับ จะดับนะครับ ดับนะครับ สตาร์ทใหม่ปกตินะครับ นี้ถอดกรองออกมานะครับ เพื่อเช็คลิ้นนะครับ มีอาการสะดุดนะครับ เดี๋ยวผมเอา map sensor รถผมใส่นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูนะครับ อันนี้ใส่ map sensor ของผมนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ แป๊บหนึ่ง มา ก็ไม่มีสะดุดนะ ก็เบื้องต้นนะครับ map sensor รวนนะครับ ก็เดี๋ยวแจ้งลูกค้าครับ หลังจากที่เราเปลี่ยน map sensor ไปนะครับ ก็อันนี้เราดูดสดแล้วนะ เพื่อ test รถลูกค้านะเดี๋ยวมาดูครับว่า ก็จบงานครับไม่มีสะดุด การสะดุดของรถคันนี้นะครับ ก็ จากที่บิดได้ครับแต่ว่าสะดุดนะครับก็เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับแล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนนะครับเดี๋ยวเบิ้ลให้ดู ก็จบงานได้ครับคันนี้
ก็ฝาก YouTube ของร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ หรือ NSZ Racing Shop นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ